すぐに終わらせてあげる。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง NT Gamer ในเกม Destiny Child นะครับ แล้วก็ Maintenance เรียบร้อยแล้วนะครับ มาอัปเดตนะครับกับกิจกรรมใหม่นะ Narrative Dungeon นะครับ ในชื่อตอนว่า Second Chance นะครับ หรือว่าโอกาสครั้งที่ สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับตัวที่อยู่บนหน้าจอก็คือ o f o i s นะครับ เป็นชายใหม่นะครับ ก็ตัวนี้จริงๆค่อนข้างชอบนะในการดีไซน์นะ สวยงามมากเลยคือตอนแรกไปเห็นในภาพนิ่ง ก็แบบไม่รู้ว่ามันมันวิบวับแวววาวแบบนี้ได้นะ พอแบบเออพอมาดู Live ทู ดี Animation แล้วแบบเออมันสวยสวยดีนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาคุยไปถึงตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็เรามีตั๋วนะครับห้าดาวนะครับ มาเปิดกันเจ็ดใบนะ <laughs> ไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ลุ้นว่าอยากได้ออฟฟิศอีกสักตัวหนึ่งนะครับวันนี้เปิดได้ตัวเดียวนะผมเปิดมาสี่รอบนะครับ ได้ตัวเดียวนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกิจกรรมกันนิดนึงนะครับ ก็รอบนี้ main event เป็น Narrative Dungeon นะครับนะก็แน่นอนครับบูชายก็จะเป็นชายใหม่ของเรานั่นเองก็คือ Off Voice นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็คือเป็น Twin โมอะนะครับ เป็นโมอะมืดนะฮะอันนี้จะเป็นแท้งนะครับนะอันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูของไอเทมที่จะได้กันนิดนึงนะครับ ก็สำหรับ Narrative Dungeon นะครับ Second Chance ของ Off Voice นะครับ ก็จะได้เป็นมีอาวุธนะครับ เป็นสายโจมตีความเร็วนะครับ ก็คือวงแหวนที่อยู่ข้างหลังเธอนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นอาวุธของเธอนะ แล้วก็ชุดป้องกันนะครับ เป็นเน้นสาย เอช พี นะครับ ก็คือเป็น เอช พี เยอะนะครับ ป้องกันน้อยนะฮะ แล้วก็เครื่องประดับนะครับ เป็น เอช พี Critical นะครับ เป็นโบนะครับนะ แล้วก็มี Off Voice ให้ในเศษเจ็ดนะนะ นี่นะครับอันนี้ก็ Narrative Dungeon รอบนี้ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะอ่าอ่าเราไปดู Off Voice กันนิดนึงนะครับ ก็รู้สึกว่า skill ไม่ได้เปลี่ยนจากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนได skill จะปรับนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวมาดูนะนี่คือ Off Voice นะครับ ในตัวแท็บ skill เนี่ยตีสองครั้งนะครับ ไปโฟกัสตัวที่มี เอช พี ต่ำก่อนนะ แล้วก็มี debuff ป้องกัน barrier คือจะถอน barrier ออกนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย เจ็ดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ของ เอช พี ของ barrier ที่เหลืออยู่ คือถ้าเกิดสมมติมี barrier อยู่ สองพัน เนี่ยไอ้พันหนึ่งเนี่ยก็โดนไปเจ็ดร้อยหกสิบนะครับ ยิ่ง rank สูงไอ้เปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะยิ่งเพิ่มนะฮะ เหมือนไปส่องส่องดูถ้าเกิดถึงบวกเจ็ดแล้วไปหกสิบแล้วใส่มันนี้ด้วยน่าจะได้ถึงร้อยกว่านะ นะฮะแล้วก็มาดูตรง slide skill นี่นี่ครับ ตีสองครั้งสองตัวนะฮะก็คือตีสี่ทีนะ ไปเล็งเป้าที่ธาตุแสงก่อน คืออย่างที่บอกนะฮะ ออฟโฟอิสเนี่ยแบบ จริงๆมาเพื่อแบบพิฆาตดาน่าเลยอะแต่แบบมาช้า <laughs> คนอื่นเขาเอาตำแหน่งไปแล้ว นะระเบิด buff กันป้องกันนะครับ ก็คือจะถอน buff ออกเสร็จแล้วก็ อ่าแล้วก็จะสร้างความเสียหายตามตัวคูณนะ ซึ่ง อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่า buff ประเภทเกราะเนี่ย แต่ละประเภทมันมีตัวคูณเท่าไหร่นะ buff เกราะคืออะไรแบบ barrier อ่าเพิ่ม ค่าพลังป้องกันอย่างของดาน่าเนี่ยมีทั้ง barrier มีทั้งพลังป้องกันเลยโดนหมดนะครับ แล้วก็เป็นพวกแบบ อ่า buff เกราะต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีตัวคูณนะ แล้วก็ใน พี วี พี นะครับมีโบนัส damage เพิ่มอีกต่างหากด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถึงบอกว่า Off for It นี่มาแบบเพื่อ พี วี พี เลยพิฆาตดาน่าจริงๆนะ มาดูตัว Dive Skill นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นระเบิด buff แต่กลายเป็นว่าออกมาเป็นระเบิด buff ป้องกัน ก็คือพวกโล่พวก barrier อะไรพวกนี้นะครับ ระเบิด buff ทิ้งโดนสี่ตัวนะครับ อันนี้ นะก็ เดี๋ยวไปดู อันนี้เดี๋ยวเรา leader buff นิดนึงเพราะนั้นโบของ slide skill บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มีธาตุมืดนะ เดี๋ยวไปดู Ignition กันหน่อยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ก็แอบเจ๋งอยู่พอสมควรนะ เม็ดที่สองนะครับ เม็ดที่สองนี่จะได้ที่ trap นะ อ่า ก็คือตอนแรกตีตีสองตัวนะครับ แล้วก็ถอด barrier ระเบิด barrier ทิ้งนะ ตอนนี้จะได้กลายเป็นตีสามตัวนะครับ นี่คือแบบ มันได้จำนวนอะนะออฟฟิศนะครับ แล้วก็นี่คือมาเม็ดที่ห้า เม็ดที่ห้านี่คือจะ มีตัว slide skill นี่จะ เพิ่ม damage นะฮะ เพิ่ม damage แล้วก็ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ แค่เพิ่ม damage ให้แรงขึ้นเฉยๆนะครับ นะนอกนั้นยังเหมือนเดิมนะครับ มาเม็ดที่เจ็ดนี่จะได้ที่ dive skill จะเปลี่ยนเป็นโดนศัตรูทุกตัวแล้วนะครับ แล้วก็ระเบิด buff การป้องกันนี่ คูณด้วยหกร้อยนะ แล้วก็มาเม็ดที่ สิบเอ็ดนะครับ จะเป็น trap skill นะครับ ก็คือ จะตีโดนสามตัวนะครับ แล้วก็ถอด barrier ทิ้งนะ แล้วก็มีระยะเวลาอมตะลดสามสิบสี่ด้วย เอ้า คราวนี้ มาแก้ทาง <laughs> มาแก้ทางทิสเบ้แล้ว มานะครับ แล้วก็ มีอีกหลายตัวเลยวีนัสด้วยนะครับ ที่มีอมตะนะ โอ้โห เอาแล้ว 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 มาแล้ว มาแล้วนะ แล้วก็มาเม็ดสุดท้ายนะครับ เม็ดสุดท้ายนี่เลยนี่ ที่มันเด็ดมันคือตรงนี้นะ ก็คือตีสองครั้งโดนสามตัวนะครับ แล้วก็ ถอด buff ป้องกันออกทั้งทั้งหมดนะคูณนะครับ แล้วก็โบนัส damage นะครับ คือ ถ้าถามว่าธาตุมืด Attacker ธาตุมืดตัวไหนที่น่าน่าปั้นใส่มณีสุดนะ ในตอนนี้เนี่ยผมมองว่า Ophiois เนี่ยคือแบบว่าตอบหลายๆโจทย์ใน พี วี พี ที่เราที่เราแก้ไม่ได้นะ อ่าพลังป้องกันของ อ่าที่อะไรนะ เนปจูนน้ำนะครับ ที่ buff โล่ให้ตัวเองอ่ะ อันนี้ก็โดนนะครับ ก็โดนนะอ่า buff โล่ให้ตัวเองก็โดนนะครับ แล้วก็ skill อมตะนะครับ คือถ้าแท็บของออฟฟิศใส่โดนเข้าไปก็ ลดเวลาลงนะ สิบ วิลดไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ หก วินะครับ หรือ ผมว่าแรงสูงๆมันมันแรงกว่านั้นอะดีไม่ดี อมตะเกือบหายนะ <laughs> ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าปั้นมากๆนะ แล้วก็ คืออย่างที่บอกว่าอยากแนะนำว่าให้เปิดตู้กาชาตู้เธอไว้นะ อย่างน้อยสักตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเอาในกิจกรรมสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า คือต้องบอกก่อนเลยว่าถนอมคริสตัลกันไว้หน่อย เพราะว่าเส้นทางข้างหน้ายังมีตัวต้องเปิดอีก สามตัวนะ มันมันอาจจะไม่พอไงนะครับนะ ยังไง ยังไงถนอมถนอมกันหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันบ้างนะครับ มีอะไรอัปเดตบ้างนะ ก็ในโลกกลางคืนนะครับ อ่า มาดู shop ของหลันเฟยนิดนึงนะ ก็จะเป็นชุดเซตของ Off อ้าวทำไมราคาไม่ขึ้นนะ เป็นชุดของ Off Is นะครับ แล้วก็มีมณีแก่นแท้นะครับ นะ ตรงนี้ แล้วก็เนี่ยอุปกรณ์ตัวเชิญอุปกรณ์ฮะ ก็ลองดูว่าจะเป็นชุดเซตที่ค่อนข้างดีที่สุดนะ เนี่ยชุดของนักแร่แปรธาตุนะครับ ชุดของบาลิ แล้วก็ชุดของ เอ ไอ นี่คือสามชุดเซตที่แบบ top สุดแล้วในตอนนี้นะฮะ นะ แล้วก็มานี่นะ Devil Rumble นะครับ มีอีเวนต์ก็คือ ซื้อตั๋วนะครับ ซื้อตั๋วเนี่ยเหลือ ห้าสิบคริสตัลนะ เดี๋ยวมันจะไปพ้องกับอ่า Devil Pass ข้างหน้าด้วยนะครับ Mission Pass ข้างหน้าด้วยนะ ตอนนี้ตั๋วลดราคานะครับ เหลือ ห้าสิบคริสตัลนะ นะ ก็ในห้องสมุดของเฮคาทีนะครับก็จะมีตอนใหม่ก็คือมีเรื่องราวของ Ophiois กับ
図書館で繰り広げる恋の駆け
เรื่องราวของ Second Chance ซึ่ง
いるなら挨拶くらいしなさいよ。
แนะนำว่า ไม่ต้องซื้อหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราได้ Ophiois มาเราปลดปลุกพลังเนี่ยก็ได้อ่านหมดแล้วนะครับ นะพามาดูเฉยๆนะ
さよならは別れじゃなくて、
นอกนั้นในโลกกลางคืน
また会うための約束。
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ นะ นี่นะครับ แล้วก็ ที่มีอีเวนต์นะครับเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน Wheel of Fortune นะครับ นี่เป็นอีเวนต์ใหม่ก็คือจะได้อุปกรณ์เกี่ยวกับ ออนเซ็นนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นของขวัญของธาตุมืดนะ skin ออนเซ็นธาตุมืดนะครับ อันนี้รางวัล top สุด นะฮะ อันนี้ skin ออนเซ็นธาตุมืด แล้วก็มีโคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือ ผมแนะนำว่าก็เน้นทำสามภารกิจนี้นะ เล่นเขาวงกต Rebirth นะครับ เคลียร์ สถานีชั้นที่เก้านะครับ ก็คือเล่นใต้ดินให้จบเลยนั่นแหละครับ แล้วก็ Devil Rumble วันละสิบรอบนะ อ่าตัว ไอตัวอัญเชิญด้วย สองพันเจ็ดร้อย คริสตัลอ่ะ คือถ้าได้ออฟโฟอิทแล้วนะ แล้ว คือก็แนะนำว่าฟาร์มคริสตัลไว้ดีกว่านะ อ่าหรือใครอยากจะเปิดออฟโฟอิทอีกสักตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เผื่อๆไว้ละกันนะ ใครที่แบบ เป็นสายฟรีต้องฟาร์มคริสตัลนะครับ คือบอกเลยว่า อีเวนต์ข้างหน้าเนี่ยมีอีกสามตัว คือแบบหนักมากจริงๆนะ เพราะนั้นก็คือลองลองถนอมดูนะครับนะ ผมก็กะว่า จะจะไม่เน้นทำภารกิจตัวนี้นะ ตัวที่แบบต้องใช้คริสตัลสองพันเจ็ดร้อยอะนะเพราะว่าต้องฟาร์มคริสตัลไว้เพื่อเพื่อรอบหน้าจริง นี่ยังโชคดีนะ เปิดออฟฟิศสี่ครั้งนะ ถ้าเกิดเปิดทีวันนี้นี่คือคริสตัลเกลี้ยงเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดู Mission Pass กันนิดนึงนะครับ ก็จะมีตรง ตรงนี้นี่คือเนี่ยนะครับ ใครที่เปิดเยอะๆ ก็จะได้ skin ออฟฟิศไปเลย เออ นะครับ อ่า มันมีภารกิจตรงนี้ฮะ ก็คือว่า ภารกิจของ เอ ไอ เนี่ยคือให้เล่น Devil Rumble นะครับ จะมีเรื่องภารกิจซื้อตั๋ว นะครับ คือมันแทบจะแบบได้ตั๋วฟรีอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราใช้ ห้าสิบคริสตัลเนาะ ซื้อตั๋วหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็ให้คืนมา ห้าสิบคริสตัล สามครั้งให้คืน หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าครั้งให้คืน สองร้อยห้าสิบ คือ มันมันมันกำไรด้วยนะ เพราะว่าเราซื้อหนึ่งครั้งเนี่ยมันให้เราแล้วห้าสิบใช่ไหมแล้วมันนับต่อ พอเราซื้อครบสามครั้งเนี่ยเราใช้ร้อยห้าสิบแต่เราได้มาเนี่ยสองร้อย นะครับ พอเราซื้อครบห้าครั้งเราได้สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราได้รวมมาสี่ร้อยห้าสิบคือคืนกำไรจริงๆนะ สิบรอบนี่ก็ห้าร้อยนะครับ แล้วพอเล่นเนี่ยได้โอนิก อ่าแล้วก็ได้นี่นะครับ หินมณีแห่งแก่นแท้นะครับ เล่นให้ครบสามร้อยครั้งได้ตั๋วเรียกห้าดาวธาตุมืดนะเผื่อลุ้นได้ออฟโฟอิสิกตัวนะ คือลุยๆไปเถอะครับนะ ผมก็ เล่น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 จน จนแบบแรงล่วงอ่ะ <laughs> ล่วงมาแพลตินัมสามเพราะว่าแบบกดแม่ง auto อ่ะแบบไม่ได้สนใจ เดี๋ยวต้องกลับมาตั้งใจเล่น Devil Rumble ใหม่ <laughs> แบบแรงล่วงจาก plat ห้ามา plat สามเฉย นะครับ เอาคะแนนคืนไม่ทันด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวต้องมาตั้งใจใหม่ นี่ก็เป็นภารกิจปั้นนะครับ ฝึกฝนออฟโฟอิทนะครับ ก็ได้เลเวลห้าสิบได้คริสตัลพันห้านะครับ แล้วก็เลเวลหกสิบนะครับ ถ้าบวกก็มีนี่ด้วย นี่ได้มานี้นะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่นะ เอาของมาหลอกล่อเรานะ <laughs> <laughs> นะ เออ เนี่ยแบบถ้าใส่ Ignition เนี่ย เห็นไหมครับ ครบ สิบสอง เม็ดมัน มันเอาของมาหลอกล่อเราอะ แต่จริงๆคือถามว่าตัวนี้น่า น่าใส่มันนี้ไหม น่าใส่มันนี้มากนะครับ คือแบบ มันดีอ่ะ ดีจริงเอาไปใช้ใน พี วี พี ได้ แล้วก็ ธาตุมืดตีหกครั้งนะครับ เตรียมไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีเจอ แต่ผมว่ามันต้องมีการ์ดกันสไลด์แน่เลย แต่ว่าเอาไปใช้ใน World Boss ธาตุแสงได้นะครับ หรือว่าแล็กนาเบกธาตุแสงที่แบบ ไม่มี ไม่มีการ์ดกันสไลด์อ่ะ นะ นะ ก็ลองดูกันนะครับ ลองดูกันนะ พยายามสู้ๆนะ แล้วก็อันนี้ครับ ก็ทำภารกิจทั่วไปนะครับ ก็จะได้เหรียญนะครับ ไปเล่น อ่า ตัว Wheel of Fortune นะ ไปเอาของกันนะครับ นะ มาฮะ ตรงนี้ก็ คือรอบนี้จริงๆการอัปเดตไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มัน อ่า กิจกรรมค่อนข้างเล็ก เพราะว่าคิดว่าน่าจะไปรอลุยหนักกันตอนนู่นเลย แล็กนาเบกกับ World Boss ที่มันจะมาติดกันนะ นะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เพราะนั้นก็ เดี๋ยวเราไปลุ้นตั๋วกันดีกว่านะครับ มีเจ็ดใบตรงนี้นะครับ ลุ้นกันว่าจะมีโฟอิสออกสักตัวไหมนะ มา แฟบทีละตัวฮะ อยากได้สักตัว เอาจริงๆ ของดี เฮ้ย มาทำไม ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องหาชายธาตุมืดมาใส่มานี้ให้เอาโฟอิสนะครับ <laughs> เออ เอามาใหม่เนี่ย ได้แต่ธาตุไม้ เฮ้ย นี่มันกิจกรรมของธาตุมืดไม่ใช่เหรอ เออ ไปเรื่อยเลยคราวนี้นะฮะ ไอทีตอนไม่อยากได้ธาตุมืดธาตุมืดก็ออกเนาะ ผ่านมานี่ตัวที่สี่นะครับ เฮ้ย เลโอ ตอนนั้นพยายามเปิดแทบตายไม่ได้นะครับ ได้มาตัวเดียว โอ้ อยู่ดีก็โผล่มาดีใจ ได้ใช้ใหม่บ้างก็ดีนะ เออ อื้อหือ พี่จะใช้ยุคแบบยุคแรกเริ่มอ่ะ ดูของเขา drop มันมาเนี่ยฮะ เออ <laughs> จะได้สักตัวไหม เออ <laughs> มาธาตุไม้นะ เหมือนอยากให้ผมไปใส่มานี้ธาตุไม้นะ ไม่ได้เลยครับนะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับผมนะ ก็สำหรับคลิปอัปเดตนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่า คือแนะนำว่าฟาร์มคริสตัลกันไว้แล้วกันนะครับ ใครที่ แบบไม่ได้แบบ พร้อมเปย์นะ เพราะว่า แร็กนาเบรกข้างหน้านะครับ ต้องเปิดกาชา สองตัวนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปแนะนำตู้กาชานิดนึงนะ ลืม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 ต้องเปิดกาชาสองตัวนะครับ แล้วก็ ถัดไป World Boss เนี่ยเปิดอีกตัวหนึ่งนะ คือค่อนข้างแบบเปิดหนักอะ่ะ เปิดหนักจริงนะครับ นะ อ่า มีตู้นี่ฮะโมอะ ตู้เดี๋ยวไปให้ไปดูตู้กันนี้ก่อนนี่ครับ ตู้ของออฟฟิศนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าเปิดให้ได้สักหนึ่งตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเอาในกิจกรรมนะ แล้วก็ ตู้โมอะตัวนี้นะครับ มันก็การันตี สามเปอร์เซ็นต์ คือแนะนำว่าถ้าใครไม่มีโมอะ twin โมอะนะครับ ก็ เปิดไว้นะครับ ตู้นี้เปิดไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งก็พอนะครับ แล้วก็ คือสำหรับตัว twin โมอะนี่คือผมก็ไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ไปบู๊เพื่อมาบวกเอาไว้แบบเปิดฟุกๆได้แล้วค่อยกลับมาบวกก็ได้นะครับ twin โมอะเพราะว่าเป็นแท้งที่แบบผมว่ามันธรรมดาไม่ค่อยหวือหวาอะไรมากนะครับ เคยเป็นบอสใน World Boss มาก่อนนะครับนะนี่เป็นตู้เดี่ยวของ ออฟโฟอิส นะครับนะนั่นเองนะ ก็อืม ตัวโมอะไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำนะเดี๋ยวพาไปดูโมอะนิดนึงก็ได้ นะ twin โมอะ เป็นแท้งครับ ก็ไม่มีอะไรนะในแท็บ skill ก็มีมอบพลังสะท้อนนะครับนะให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ จะมีพลังโกรธแค้นนะครับ นะก็คือสะสมความเสียหายแล้วตีออกไปนะครับ แล้วก็กระตุ้นคือ เหมือนยุยงให้ตัวอื่นมาโจมตีตัวเธอเองนะครับ ก็เป็นแท้งแบบ แท้งถึกๆธรรมดาตัวหนึ่งครับ ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมาก เพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้แนะนำว่าต้องต้องปั้น แต่ว่าเนื่องจากมันมี เป็นบูชายครับ ต้องเอามาฟาร์มเหรียญก็แนะนำว่าหาให้ได้สักตัวหนึ่งแล้วเอาเข้าไปเล่น Narrative Dungeon นะครับ ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องเปิดเยอะสำหรับ twin โมอะนะครับ นะ ออนเซนนะลืม ก็มาดู skin กันนิดนึงนะครับ คือสำหรับตัวนี้ก็สวยนะออฟโฟอิสนะครับมองสวยมากนะครับ ก็ถ้าเกิดปั้นชายถึงเลเวลหกสิบก็ได้ skin ฟรีเลยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาแจก skin ออนเซนเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะก็ น่าจะครบถ้วนนะครับกับการอัปเดตนะฮะกับกิจกรรม Narrative Dungeon นะครับ รอบนี้นะ ก็เอาใจช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฟาร์มเอา ออฟโฟอิส มาให้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมนะครับ เรื่องคริสตัลนะสำคัญมากนะครับ โอ้ มีอีกอันนึง นี่นะฮะ เกือบลืมเลยนะเนี่ย craft rate นะครับ มารอบนี้เนี่ยเขาเพิ่มนะครับ อัตราการ drop นะครับของ option item เกรด S กับ A นะครับ เพิ่มขึ้น สาม เท่านะครับ ซึ่ง S นี่มัน ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ มันก็เป็น ศูนย์จุดสาม นะ แล้วก็เกรด A มัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็ดัน craft ไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ เยอะแยะเลยด้วย แต่แบบ เออ มารอบนี้ก็เลย craft เพิ่มได้นิดนึง ทองหมดแล้วนะ craft ได้มาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็การย้าย option นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราย้าย option class S ไปหา item อื่นเนี่ย เขาจะลดนะครับ การใช้หิน craft เนี่ย เหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ จาก ห้าสิบ ชิ้น เหลือ ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในรอบนี้นะครับ นะ โอเค น่าจะครบถ้วนจริงๆแล้วล่ะ คงต้องลาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะ ใครมีคำถามสงสัยยังไงเกี่ยวกับกิจกรรม Narrative Dungeon หรือว่าการอัปเดตในรอบนี้นะ ยังไงทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆตามออกมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ลืมแน่นอนนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
私が先よ。